ช่วงล่าท้าประสาทแดก
เสียงไรเหรอ
เสียงออดครับผมเสียงออดดังแล้วนี่คือโอกาสของเราที่เราจะต้องหนี
ไม่ใช่เพเดเนี่ย
เราอยู่ในคุกเราอยู่ในคุกเราอยู่ในคุก
อ๋อก็เพเด
เพเดไม่มีคุกไม่ใช่หรือ ไปครับทีนี้เราก็เปิดโลกมาแล้วเนี่ยครับมึงไม่ต้องเป็นต้องกลัวขนาดนั้นครับ
กลัว
<laughs> กล้าไม่ออก
ขามันแข็ง
นี่จริงๆนะ อันนี้ตากล้องอันนี้ คนถือไมค์อันนี้พิธีกร ไม่พกน้ำมวยกับเฉลง
โอ้ยพิธีกรมันดูแวววาวจัง
พิธีกรอะไรนะพิธีกรทำลายฮะพิธีกรทำลายแบบหมอปลาหมอปลา
โคตรโหด ไอ้เหี้ยกูนึกว่าลาล่าคอป
มีเลือด มีเลือด
น่ากลัวนะเนี่ย
ผมเป็นสายลบ
ดูพิธีกรทำลายข้าวของก็ถ่ายรูป
สายลบหลู่ลบหลู่พิธีกรสายลบหลู่
ลบหลู่สถานที่ Let me out let me out let me out
เอาไหนอะ
เอากูออกไปเอากูออกไปเอากูออกไป ในโน้นนั้นได้บอกไปนะครับ
มาดิมาดิครับมาดิครับ
เลือด
เลือดน่ากลัวจริงแม่งโอ้โหเลือด ดูนะเลี้ยงเขาเป็นระเบียบอะปึ๊ด
อะไรเหรอ
กูนึกว่าลายพญานาค
เออจริง เออแม่งเหมือน
ไม่ลืมเปิดไฟ
แต่มันเหมือนเครื่องหมาย
ขึ้นไหนต่อวะ
มันเครื่องหมายคือ
แป๊บนึงนะ รอตากล้องแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนผมนั่ง
ตะกอนเปิดเอ้ยตะกอนเปิดไฟนี่หว่าแต่ว่าพิธีกรก็เปิดไฟด้วยดิเออเปิดด้วยกัน
มันเปิดได้หมดนั่นแหละ
ตากล้องต้องเปิดแฟลช
เอ้ยเราล้ามเปิดล้ามเปิดล้ามเปิดก่อน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เสียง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 เคียอะไรไม่รู้
หลังจากที่ทีมงานตากล้องคนหนึ่งได้ยินเสียงแปลกประหลาดซึ่งทำให้ทีมงานได้ยินเหมือนกันจนทำให้พวกเขาตื่นตระหนกไปทั้งทีมงานท่านผู้ชมเอาใจช่วยด้วยนะครับ
มีกระดูกอยู่ตรงนี้ มีหัวกระดูกอยู่ตรงนี้ว่ะตรงเลือดอ่ะ
กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วเร็วมานี่มานี่ มานี่ อันจริงๆนะด่านนี้กูเล่นไปแล้วนะจริงๆ
สร้างความน่ากลัวให้
จริงๆแล้วตรงนี้ฉากนี้มันยังไม่มีอะไรมากไปเนี่ย
เอ้า กูกระโดดไม่ได้เนี่ย
โดดนั่ง โดดนั่ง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 
โดนนั่งโดนนั่งโดนนั่งเออนั่นแหละ
เออ
What the fuck
<laughs> What the fuck เลย เนี่ยถึงก็เซ่ what the fuck เลยนะครับ ท่านผู้ชมฮะ
เหมือนคุกไมน์คราฟเลย เคยไปเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
มันก็คุกไมค์ครับไปแหละมันก็ดูดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาไม้ทุบซะเลยเนี่ย
เราต้องเอาอะไรวะ
แล้วต้องกุญแจแล้วต้องกุญแจเดี๋ยวนะ
เออเออ
จำได้ว่ามันต้องขึ้นอ๋อนู่นนู่นฝั่งนี้ฝั่งนู้นเออนี่ตรงนี้
บูมไม่บูม
ตรงนี้ตรงนี้ follow me
อ่ะเอาใจไว้นี่ก่อนเดี๋ยวกูขอขึ้นก่อน
พิธีกรเอาจริงนะพิธีกรมันต้องเดินนำอะไรเนี่ยถือกุญแจไปอ่ะ
ผมเป็นสายลบหลู่ครับ
กูขึ้นไม่ได้กันเนี่ย
โดดนั่งโดดนั่งโดดนั่งถ้าขึ้นไม่ได้โดดนั่ง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ
โอ้
โอเคก้ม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 โอเค อ๋อนี่นี่คุณใจอยู่นี่ครับ
ใส่ครับ โยนทีเดียวถึง
กูเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวกูเพิ่งปิดคอม มึงใส่ยากกว่า Ready Player One ใช่ไหมเนี่ย
Ready Player One แม่งกว่าเราใส่ได้
อ่ะพิธีกรใส่รับรองแน่นอน
อันนั้นดูครับดูครับ
ทำอะไรกัน
ใส่กุญแจครับนี่คือ step การใส่กุญแจแบบ Ready Player One
เอาการใส่กุญแจจากด้านตรงข้าม
เอาใส่ยังวะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ย
ประตูประตูเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
บันได
ประเด็นบอกว่าเพิ่งปิดคอม โอ้ยฮีโร่บาย
โอ้ย
เปิดด้วยโอ้โหสุดยอด
เนี่ยครับขอแนะนำครับว่าจากตรงนี้ไปกูไม่เคยเล่นแล้วครับ โอเคไหมฮะ นับตั้งแต่นี้ไปกูไม่เคยเล่นแล้วครับแล้วซึ่งเงาแบบนี้กูก็เคยเดินสำรวจเป็นครั้งแรกครับผม ฉะนั้นอยู่ใกล้ๆกันเอาไว้นะครับท่านผู้ชม
ไฟฉายนี่ไม่ช่วยนะ เอ้ยลงล่างเหรอ
กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออไม่รู้เหมือนกัน ตีกันเองไงเนี่ย
กูเอาไมค์กูส่องไฟฉายได้ไหมเนี่ย
เอ้า
เสียงใครเสียงผู้ใด เดี๋ยวมอนหายอ๋อมอนอยู่นี่มอนอยู่นี่มอนอยู่นี่โอเค ไปครับ รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายครับ
โอ้โห บรรยากาศนะฮะช่วงนี้
No employee prisoner beyond this point ไม่มีนักโทษ คนไหนมาถึงจุดนี้ได้
โอ้โหเรานี่อ่ะสุดยอดนะครับลงไปเลยฮะ มีรอยเลือดด้วย
มึงไปคนแรกเลย
โอ้ย
<laughs> ไปเลย
เอาหน้าแดงครึ่งหนึ่ง
ไปครับ Holy shit
โอ้เสียงฟังเสียงดิ
เสียงแม่งโคตรท้าทายมากครับคุณตากล้องครับ
เสียงเข้ามาในนี้
คลิปนี้ได้ถึงสาธารณะนะฮะผมขอบอกว่า จังหวะนี้เราจะทำการล่าท้าแกลลี่แมน
หอย
<laughs> ล่าท้าแกลลี่แมน
เออมันมีกุญแจอ่ะ เรา
นี่มีปุ่ม
อ๋อ
กดมั่วแล้วไม่รู้กด
เข้าเองมา
นี่โอเค
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ ไม่นี่นะทำไมมันทำอย่างนี้
ชิบหายชิบหาย เอา
อ๋อนี่มีกล่องปิดประตูแม่งกันในเนี่ยนี้ เฮ้ยกุญแจเว้ย
มา
ประตู
เอา เปิดงั้นเลย เฮ้ย
ใครก็ได้กดปุ่มดิใครก็ได้กดปุ่มดี โอเค ไปออกไป
อ่ากุญแจหายไปไหน
โอ้
เสียเข้าไป
นี่ใส่ไปแล้วโอเค
โอ้ดูเลือดครับดูเลือดท่านผู้ชมแต่เรามีอ้าว
ระหว่างงานนี้ต้องมีประเด็นครับคุณม่อนครับเปิดเลยครับในฐานะที่คุณเป็นพิธีกร โชด
เอากล่องอยู่นี่
ว้าว
อะไรเหรอดิ
ไหนดูนี่โน้ตเขาเขียนว่าอะไรวะ ไหนโอ้ย โน้ตเขียนไว้ว่าขอ มาเล่นเกมกันเถอะ ไม่ตาปัดไปว่าแต่คือมัน
เฮ้ยเปิดวะ
ปัดไปปิดครับผม
ไม่ได้เปิดวะ
มันเปิดเว้ยมันมีประเด็นเว้ย กุญแจอีกแล้วครับผม
กุญแจ เอ้ยมีนี่ด้วยเหรอ
สิ่งน้ำโฆษณาสมัยนี้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะตู้เบียร์นี่
เฮ้ยทางยาวว่ะ
เดินต่อไปครับ
พี่ไปฉายเทม
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราชิบหาย
พี่ไปฉายเทมไม่ช่วยอะไร
เอาเหอะอย่างนั้นก็ช่วยได้อะช่วยเท่าที่มีก็พออู้ my god what เดี๋ยวเอาสุดๆแล้วเหรอ
ตามพิธีกรมา
Holy shit เอ้ยเดี๋ยวพี่พิธีกรเดินนำดิแม่งตากล้องเดินนำเลยเนี่ย
เฮ้ย คีย์เฮ้ยเหี้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยเหี้ยตีโดนใครวะ <laughs> ตีโดนใครวะ เนี่ย แล้วไม่เน็ตอย่างเงี้ยป่ะเพื่อน
โอ้ย มันบอกไม่ให้เอาไปว่ะมันบอกไม่ให้เอาไปเนี่ยที่ส่องผีใกล้เลย
โอ้ตอนนี้เลย ช่างไหม <laughs> เดี๋ยวก่อนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเนี่ยไม่ได้กูไม่ได้ยินคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย
เนี่ยเพื่อน
เสียงเนี่ยหายแล้ว
เนี่ยเสียงหาย
เนี่ยเสียงหายดู
เอ้ย อ๋อ
อ๋อมาละเสียงมาละ
ไปกดโดนที่ปิดใหม่
มาอีกแล้วอ่ะเฮ้ยมันบอกว่าอะไรมันเขียนไว้อ่ะ
Oh my god เฮ้ยมันเขียนว่า
บีหอยซ่อน
ข้างหลัง
ไปเร็ว ใส่กุญแจเร็ว
มาใส่กุญแจเร็วๆใส่กุญแจเร็ว ไม่ต้องกุญแจ
แล้วมันใส่ยากขนาด
เฮียมือสั่น
เฮ้ยถ่ายละ
มันใส่
ไป
เร็วเราจะ
ไปเร็ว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 ว้ากู
ซ่อน นำไปหน่อยสักคนกูไม่อยากเดิน
ตากล้องนำเลยอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยว
เลือด
กูกดแคสอยู่แต่นี่กู เดี๋ยวนะอันนี้จริงนะ
เดินไปดิ
อ่ะกูไปก็ได้กูไป
ใครจิตแข็งก็ต้องนำก่อนเลย
ได้แล้ว
กูแข็งตอนนี้กูอ่อนแล้ว อ่อนตัวเปียกด้วย
เดี๋ยว
จิตไม่แข็งแต่ยังเห็นแข็งเอ้ยไม่ใช่เอ้ย
เปิดดิ
นู่นปุ่มอยู่ข้างบน
อ๋อ
อ๋อมีปุ่มอยู่โอ้เออนี่แหละจากตรงนั้นแหละกูไม่เคยเล่นละ
โอ้ยโล่งว่ะ
โอ้ยมีกระดูกโอ้โหน่ารักเชียว
Holy shit ไหน โอ้น่ารักน่ารักจริง
เย้ย สวย
สวยตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยห้องมันกว้างว่ะห้องมันกว้างจริง
โอ้ชิต
มีกระดูกเลือด
เฮ้ย ไฟ อยู่กอไว้กอไว้มีไฟกระพริบ
โอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องซ่อนไม่ใช่เหรอ
บอกว่าอะไรนะ
หรือเปล่า
นี่ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยมันเริ่มจะล่าเราแล้วมันจะล่าเราแล้วเร็ว
ไปเร็วไปเร็วเขาบอกว่าอย่าหยุดเดินอย่าหยุดเดิน
ไอ้เหี้ย
ๆคันโยก
คันโยก
อะไรวะ
เราต้องเดินกลับไป
เกิดอะไรขึ้น
กูก็เดินกลับไปเดี๋ยวแหละ
มึงเจออะไรมึงเจออะไรลิฟ
เฮ้ยประตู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 
เปิดไปเดินเดินเดิน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เขา นี่เดินต่อเป็นแถวเฮ้ย
ลิฟต์กูเห็นคนตาย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห Thanks for playing
จ บละ
The feedback and <laughs> on the Steam page and original Minecraft forum page. Oh, this map was once again a remake for Minecraft. It was basic but was turned around a little bit.
นี่คือจบแล้ว
จบแล้ว
กลัวจบแล้วล่ะ มันจบแล้ว
โอ้
มันจบแล้ว